สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ จะขึ้นเหนือกันนะครับ เที่ยวไปหัวใจสองล้อของเราวันนี้ ก็เตรียมตัวจะเดินทางขึ้นภาคเหนือครับ คุณแฟนก็กำลัง จัด กระเป๋าจัดเสื้อผ้า เดินทางตั้งแต่วันที่ สิบสอง ครับ เราก็มาถึงนครนายกครับ เดินทางเมื่อคืนนี้ครับ ไม่ได้ถ่ายครับตอนกลางคืนรีบครับ เราก็มาเริ่มต้นกันที่นครนายกกันเลยครับ ก็ตื่นเช้ามาเราก็ทำการ ตรวจสภาพรถครับ เพราะเมื่อคืนนี้เลิกงานก็ออกเดินทางกันเลย ก็เลย ไม่ได้
ภารกิจต้องออกเดินทางค่ะทุกคน
ตรวจสภาพให้เรียบร้อยเท่าไหร่ รีบครับรีบ คือแฟนหยุดครับ หยุดตั้งแต่วันที่ สิบสอง ตุลาเอ้ยสิบสาม ตุลาครับ ถึง สิบเจ็ด ตุลาหกหกครับ จะขึ้นไป
เฮ้ยหมอกลุก
เพชรบูรณ์ก่อนครับ จะไปอำเภอศรีเทพครับ ไปดู อะไรนะมรดกโลกที่เขาเปิดใหม่ ที่จดขึ้นทะเบียนใหม่
หล่อลื่นโซ่
เราก็เลยเลิกงานห้าโมงก็ จัดกระเป๋าครับ บึ่งรถมาจากชลบุรีนะครับ มาถึงนครนายกประมาณสามทุ่มครับ เช้านี้ครับวันเช้าวันที่สิบสามครับ ตุลาครับ เราก็ ตื่นมาก็ดูสภาพรถครับ โซ่เซอร์ครับสีหล่อลื่น เรียบร้อยแล้วก็ เตรียมตัวเดินทางครับ จากนครนายกประมาณเจ็ดโมงครับ จะไปที่อำเภอศรีเทพก่อนครับ เราใช้รถไทรอัมพ์ครับ หกหกศูนย์ ครับ หกร้อยหกสิบ ซีซี สามสูบครับ แปดสิบเอ็ด แรงม้าครับ จะไปหากินกาแฟข้างหน้าอีกครับ ตามปงตามปั๊มเราจะพักไป ให้หายเหนื่อยครับ แล้วก็ตั้ง จี พี เอส จี พี เอส ให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ออกเส้นสระบุรีครับ จากนครนายก มุ่งหน้าไป ศรีเทพครับ ของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ รถก็ค่อนข้าง เยอะครับ แต่ไม่ติดครับ เพื่อนร่วมทางเราก็มีครับ มอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์ รถยนต์รถพ่วง ขับไปก็ ชิวๆครับ ไม่ไม่เร่งไม่รีบครับ ความเร็วก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ครับ ตามรถยนต์ครับ ไม่ได้เร่งไม่ได้รีบเท่าไหร่ครับ ไปเที่ยวครับ ไม่ได้ไปแข่งรถ คันข้างหน้านี่ก็เราไม่รู้ครับ เป็นมอเตอร์ไซค์เหมือนกันครับ ไปเที่ยวเหมือนกันนั่นแหละครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาไปไหน เราไม่ได้มาด้วยกันนะครับ แต่เป็นเพื่อนร่วมทางครับ วันหยุดก็รถก็ค่อนข้างจะเยอะครับ พวกบิ๊กไบค์ก็ขับกัน แซงผมไปหลายคันแล้วครับ แซงก็ปล่อยเขาแซงครับเราไม่ได้เร่งรีบอะไรกับเขา เรามีเวลาเที่ยวตั้งหลายวันครับ จุดหมายของเราคือการเที่ยวเสร็จกลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับ ก็ แวะพัก กินกาแฟครับปั๊มบางจาก เลยสระบุรีออกมาจะไปเพชรบูรณ์ครับ พาแฟนพักเข้าห้องนงห้องน้ำพักรถพักคน แล้วก็เดินทางต่อครับ ดูบิ๊กไบค์ครับแซงไปอีกคันหนึ่งแล้ว ก็จะมีฮาร์เลย์ก็ตามมาอีก ฮาร์เลย์เนี่ยเสียงมันเพราะนะครับผมว่านะ ก็แล้วแต่ความชอบของคน คนชอบก็ชอบคนไม่ชอบก็ไม่ชอบเนาะ ผมก็ ชอบเหมือนกันนะเสียงแต่ดังไปนิดนะผมว่านะ รบกวนเขาแต่ว่า เสียงมันทุ้มกว่านี้เบากว่านี้อีกนิดก็โอเคเลยนะผมว่านะ ความเร็วก็ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ครับผมใช้ในการเดินทาง เร็วกว่านี้ก็ไม่ไหวครับอันตราย แก๊งมอไซค์ก็เจอระหว่างทางก็เยอะครับเพื่อนร่วมทางเรา แต่เขาขับเร็วกันจังนะ เรากลัว อุบัติเหตุขึ้นมาเอาไม่ทันเอาไม่อยู่แล้วก็ ไม่อยากจะพูดถึงอ่ะ ไม่พิการก็ตายก็ไม่ไหวนะเราหาเที่ยวเนาะ อายุเราก็เยอะแล้วไปเรื่อยๆกับแฟนเราสองคนก็โอเคแล้ว ไม่ได้รีบ เรากะเย็นนี้เราจะนอนแถวพิจิตร เราก็เลยไปแบบชิวๆครับจากนครนายกไปพิจิตรก็ไม่กี่โลเอง แหมเรามาถึงอำเภอศรีเทพก็ซื้อตั๋วครับ ตั๋วเท่าไหร่เองเนี่ย สองคนก็สี่สิบบวกลดอีกสิบบาทเป็นห้าสิบนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิด เข้าอุทยานมันได้เสียค่าจอดรถด้วยครับ น่าจะสิบบาทเมื่อกี้ แล้วเราก็จะไปขึ้นรถมันมีรถของอุทยานครับพาเข้าไปชมข้างใน